หัวใจเหมือนโมอาแฮงค็อกด้วยต้องมีแล้วปะ
โอ้
ดูดิห
ตอนแรกหันูนึกว่าเป็นแชงผมแดงซะอีก
วใจ ไม่จำหน้ามันไว้นะต่อให้ซายุจะไม่ได้เห็นในคลิปนี้ก็เถอะแต่จำหน้ามันไว้
อ๋อตัวที่มันจะออกมาให้หนูใช่ป่ะพี่
เบสซิ่งมันเวลาใส่จะประมาณนี้นี่บิน
โอ้
<laughs> โคตรน่ากลัว
โอเคมาทุกคนหนูมีอยู่300อันหนูได้รับพลุแห่งความดวงดีของหนูมาจากพี่ยานะคะทุกคนก็มาดูแต่หนูแชร์จอให้พี่ยาดูด้วยนะคะว่าหนูมันคนดวงดีไง
เมื่อวานนะพี่เป็นคนจัดหาซื้อผู้ให้แบ็คเองแบ็คก็เกลือวันนี้พี่ก็เลยอยากดูคนเกลือไอ้คนนี้
อ๋อซึ่งหนูไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนไงพี่ นี่ไงซาสึเกะ
ฟ้ามัน เกลือ
นี่ไงมันก็คืออันแรกก็พี่เนี่ยฟางาบ
สีที่มันดีจะเป็นสีม่วง
นี่ไงบาร์กี้
มันจะเป็นดาวสีม่วงเว้ยซายุ
จริงเหรอ
แบบ ถ้าซายุไม่กดข้ามมันจะเป็นดาวระเบิดใช่ไหมลองดู เนี่ยมันจะระเบิดเป็นสีฟ้าแต่อันนู้นมันจะเป็นดาวสีม่วง
อ๋อ เป็นดาวม่วงใช่ป่ะ
ไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่าประเด็นเลย
เออเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่เท่าไหร่
293เอ้ย ซาสึเกะงั้นก็หนูก็ skip ไปเลยแล้วกันเนาะพี่เนาะ
A few moments later.
สุดยอด
ฟ้าล้วนเลย
เฮ้ยใจเย็นๆป่ะพี่ได้ตัวที่เท่าไหร่เหอะ
โม แต่อย่างน้อยพี่ก็ได้ตัวสีชมสีม่วงที่มันเป็นตัวอาจารย์อะตั้งหลายตัวที่ชื่อสโมเกอร์อะ พี่ได้มา14ตัวเนี่ย
สโมเกอร์ด้วยเหรอไหนพี่บอกมีแค่2ตัวไง
มันมีสโมเกอร์ปนอยู่ด้วยนิดนึง
อ๋อ โหไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ย
หรือว่าพี่ขัดดวงวะพี่ต้องไปอื่นปะ
ไม่ต้องพี่อยู่ด้วยกันนี่แหละ
เดี๋ยวเราทำเป็นแบบพี่วิ่งไปนะไงแบบวิ่งไปก่อนนะ แบบย้าย position นิดนึง
โห
ว้าวเผื่อแบบ
สีฟ้าเหมือนเดิม
พี่มันดวงดีพี่มันอาจจะดูดดวงไงเดี๋ยวเหลือ150เดี๋ยวพี่วิ่งกลับมา <laughs> เปลี่ยนจุดไหม
หนูกำลังช็อก
หลังคาม่วงก็มีนะหลังคาสิ่งปลูกสร้างสีม่วง
หนูลองบอกว่าเดินไปแล้วก็เปิดไปด้วยสิไม่ยังงเป็นมาร์กี้อยู่ดี เอ้ยเฮ้ยหรือเราควรลองไปเปิดใต้น้ำตกไหมพี่ หนูจำได้ว่าหลังน้ำตกเนี่ยมันจะมีที่ให้ยืนด้วยพี่
ไปดิ จะได้ทะลุไปเอ ไปเอฟเค
นี่ไง นี่ไงพี่หลังน้ำตกมันมีที่ให้เปิดไว้พี่
เย็ด เอาหัวจุ่มน้ำ
feeling แบบว่าเออเรา feeling แบบว่าซ้อมไงซ้อมแบบไอ้นี่ไงพี่นึกออกปะ นั่งสมาธิใต้น้ำตกนั่งสมาธิใต้น้ำตก
จมน้ำตายก่อนสุ่มเสร็จไหมเนี่ย เอาเปลี่ยนจุด
เอ้ ย
แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนผลลัพธ์ตอนนี้ ฟ้าทุกตัว
<laughs> เฮ้ย ฮะ
<chuckles>
อันนี้ต้องรีบเปิดแล้วพี่
ได้หมดพี่ไม่ติดพี่ไม่ติด โหไม่ออกม่วงเลยเหรอ
จริง ปกติหนูไม่เกลือขนาดนี้นะพี่ ต้องมีอะไรผิดพลาด
เออ ตัวเกลือ สโมเกอร์นี่นะ
ไหนพี่บอกว่าเรามาจะออกตัวดีไง
มันก็สีม่วงมันมีโอกาสออกตัวนี้ด้วยตัวนี้มันเป็นตัวขัดลาบ
โอ้
แต่ว่ามันออก แต่ว่ามันเวลาจะได้ตัวแรมันจะเป็นแบบเมื่อกี้เป๊ะๆเลย
โหดีใจเกอร์เลยหนู เฮ้ย โอเค เปิดต่อเลยเรารู้แล้วนะคะว่ามันจะเป็นรูปทรงไหนนะคะ อันนี้เกลือชัวร์
ได้อย่างน้อยก็ได้เห็นแสงสีม่วงแล้ว
เออใช่ไหมพี่ ป้า แสงสีม่วง หนูตอนแรกหนูนึกว่าเป็นแบบสโมเกอร์แบบผู้พันสโมเกอร์อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอตัวนี้มันเป็นตัวในนารูโตะเป็นอาจารย์ เทตัวเท่เลยแหละแต่ว่ามันใช้ชื่อสโมเกอร์เพราะมันชอบดูดบุหรี่
อ๋อ อย่างนั้นนี่เอง ฮ่า
เสียง เหมือนแม็กเลยว่ะ
ทำไมอ่ะพี่แบ็คเป็นยังไงอ่ะ
ออกไอตัวเนี้ยไอออกไอสโมเกอร์เนี่ยจนท้ออะ
พี่แบ็คน่าสงสารจังเลย แต่ไม่เป็นไรนะซายุจะได้ตัวละครแรแหละพี่แบ็ค
เหลืออะไรแหละ
โอ้ยพี่เหลือแค่200แล้ว
พี่รู้สึกว่าตอนพี่เปิดไป100อันนี้พี่เจอสีม่วงประมาณสัก7-8ครั้งนะ
นี่ไงแต่มันจะมาอยู่ตรง
<coughs>
อุ้ย <laughs> เผลอเข้าไปใน AFK อ่ะพี่
ร้อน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 สตาร์ดัสเลย
<laughs> นิดนึงนิดนึง
ไปเล่นเซิร์ฟหลักก็ได้นะเดี๋ยวพี่ตามไป
โอเคนะหรือต้องแบบมีคนอยู่เยอะๆป่ะพี่
เดี๋ยวพี่ตามไป
หุยมีเรือด้วยพี่
เที่ยไททานิก
เฮ้ยลองสุ่มตรงเรือซิเผื่อออกนะพี่ ขึ้นเรือ เรือหนีหนูอะพี่ เรือเดินได้ ไม่ออกพี่
ไปเลยทุกทฤษฎีจัดไปเลยพี่ไม่ขัดอะไรเลยทายุอยากลองทฤษฎีไหนเต็มที่
ทฤษฎีเหรอ ทฤษฎีกระโดดหนึ่งครั้งออกสีม่วง อันนี้หนูกระโดดเกินไงพี่ กระโดดหนึ่งครั้ง
อืม
ออกสีม่วง
โอเคทฤษฎีนี้ปลอม
ทฤษฎีนั่งข้างเอเลน พี่เอเลนอยู่ตรงไหน
พี่ไม่รู้มันย้ายแมปใหม่
ได้บาร์กี้อีกแล้ว
น่าจะหลอนบาร์กี้อีกนานอะ พี่นี่มันดวงดีจริงๆเลยว่ะ
แต่ซาสึเกะใส่เสื้อเหมือนหนูเลยนะพี่รู้ปะ
อืม เสื้อแห่งความเกลือ
จริง
เออซายุใส่เหมือนกันจริงด้วยว่ะ
เออเกินไปเกินไปเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยพี่ อย่างน้อยที่สุดก็ควรจะออกม่วงให้ดูสักครั้ง ไม่มีเลยไม่มีเลย พี่มันฟ้าล้วนจริงๆเว้ยพี่ เราต้องไปอยู่ที่สูงๆเขามีปีกดิพี่ใช่ปะ
อืมมีปีก
หนูว่าใส่ปีกหน่อยดีกว่า ใช่ปะเขาปีกสีอะไรนะสีดำใช่ไหมพี่เนี่ยนี่ไง
สีดำ
นี่ไงบาคุกันสีดำเนี่ย <laughs> ล่อเลยพี่หนูล่อได้ปีกอ่ะมาเลยพี่ เอ้ยพี่ออกจริงสโมเกอร์
แต่เขาดีเขาดี
เครียดเครียด
<laughs> แต่ว่าเขาดีอยู่แบบพอเปลี่ยนปั๊บแบบม่วงมาเลยอ่ะ
เออจริงพี่
อันนี้เป็นนิมิตที่ดี
จริงพี่พูดอีกพูดอีก <laughs>
Energy เริ่มหาย
ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะพี่เกลือเกลือ
พี่มีอยู่10 อันพี่ลองเปิดดูแล้วกันเนาะเผื่อมันออกอะไรเอ้ย 5 อัน
อ๋อพี่อ่ะ เกินไปหรือเปล่า
วู้ ฮู้
พี่อาฟ้าแน่นอน
วู้ฮู้ วู้
ว้าว
ฮู้ สโมเกอร์ยังออกอีกเนาะ3 อัน
<laughs> แต่มันก็สีม่วงนี่พี่ดวงดีนะน่ะ
อืมออกอันหนึ่งเป็นสโมเกอร์ตัวหนึ่ง
จริง จริงครับพี่พี่ดวงดีแล้วครับพี่
อืมแน่นอนเนาะ
เออ
ขอให้น้องออกนะ
แน่นอนหนูออกอยู่แล้วพี่หนูเป็นคนดวงดี อ้าวพี่99
เขาดาวแล้ว
97ฟ้า และนี่คือฟ้า เอ้ยเอ้ย โอ้ย
บิวสุด
พี่มันฟ้าจริงๆนะเนี่ย งั้นเราก็จะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะทุกคนหลังจากนี้90อันหนูจะออกสีม่วงบ้างหรือเปล่าไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
2,000 years later.
หนู
1,000 พูก็เอาน้องผมไม่อยู่นะครับผมบอกเลย
ทำไมอ่ะ
นี่ผมแค่ลองแซมเบิงอยู่นะ300นะได้สโมเกอร์กี่ตัวเอง
<laughs>
เดี๋ยวมาดูกันนะครับจบเกมว่าน้องได้สโมเกอร์กี่ตัว แต่ถ้าได้สุดท้ายคือแบบว่า
ได้เลยครับ ไม่มีทางอยู่แล้วพี่
ไม่มีทางที่จะ
ไม่มีทางที่จะได้สโมเกอร์ <laughs> เพราะหนูจะฟ้าล้วนไงพี่
เฮ้ยอย่างน้อยสีม่วงออกหน่อย
หนูจะฟ้าล้วน
ออกหน่อยออกหน่อย
มาอีก20อันแล้วพี่
อีกหน่อย
หนูรู้แล้วว่าถ้าเกิดเป็นพูอย่างเงี้ยคือเกลือแน่นอน ใช่ป่ะ เนี่ยพูเกลือ เกลือ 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 และนี่ก็คือเกลือนะคะ อีกแค่10อันพี่อ่ะ10อัน
นับถอยหลัง
<sighs>
9
ภาพเกลือ
8
เกลือ
7
เกลือ
6
เกลือ
5
เกลืออีก
4 3 2
อ้า
1
พี่ยา อันสุดท้ายแล้วนะ อันสุดท้ายแล้วพี่
และ 0โอ้ไปดีกว่ากูไม่ไหวจริงทนไม่ได้ว่ะ ลงทะเลไปหาโซเดียมดีกว่า
ลงไปด้วย
ไหนเปิดเทรดดิได้สโมเกอร์กี่ตัว
เปิดเผยดีๆได้ไหมพี่ในน้ำสวยดีนะ
ได้พี่ลงไปจม
พี่ย่าอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างใต้ ไหนคุณได้สโมเกอร์กี่ตัว
1 2
การที่คุณเปิดไป3
3 4 5 6
4 3นี่คือการเปิด300อันอันนี้คือการเปิด220อัน
<laughs>
10กว่าตัวซายุออกสีม่วงแค่6ครั้งเองมันบอกว่าออก6ครั้งของพี่ออกเข้ามา14ครั้งอ่ะโอ้โหน้องกูหรือว่า GM เขาปรับ drop rate วะชัวร์เลย ตอนพี่สุ่มมันอาจจะดวงดีไง พี่หมดแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยมันดำลงข้างใต้ได้ด้วย ก็ถ้าคลิปนั้นถึง 1,000 ไลค์
โห ทำไมพี่จะทำไม
พี่จะซื้อผู้มาให้อีก
เท่าไหร่ หมื่นพุ
เอาไปเลย 1,000 ผู้
<laughs>
1,000 ไลค์
ระยะเวลากิจกรรมเท่าไหร่คือมันจะถึงเหรอพี่
ทันอยู่มันยังออกไปจะไม่เยอะเลยเหลือตั้ง3-4 พันตัวแต่
ไม่ใช่หมายถึง กิจกรรมอะจะอยู่ถึงเหรอ
นานอยู่นานอยู่ถึง
โอเค ได้เลยทุกคนก็ฝากช่วยกดไลค์ให้ถึง 1,000 นะคะหนูอยากได้พูมาผ่านอีกสัก1,000
แล้วเดี๋ยวจะเอา Smoker มาแจกครับ สุ่มหา Smoker
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบาย